ไร้สาระเรื่องที่ไร้สาระมา
ไร้สาระอยู่แต่ว่ามันมันก็ไร้สาระก็เจ้าอยู่ดอก ผมมันก็เป็นสาระก็เจ้าอยู่ดอก ห่วยเถียงกันกับผัวทั้งเทียนั่นเรียกว่าเป็นตะซิแตก
บ่มีเด้อ อย่างเช่น
ฮัลโหลสี มึงมึงกูสิบอกนี่ฟังเด้อพอยี่อัดน่ะนะ พอยี่อัดน่ะนะว่าแล้วปั๊บเออโลกจังสันจังสี่แม่สีเออกูกับแบบว่ากูกับเป็นจังสันจังสี่ละสีกูกับว่าเข้าใจจังสี่แม่ บอกว่าข้าบ้างสายเมียปั๊บ สีมึงไปบอกมันดูมันเป็นหยังน่ะนะ มึงไปบอกมันดู มึงไปบอกกับมันเอโรดเอี้ยมึงอะนะเพราะฉะนั้นว่าเอ้าเอี้ยเจ้าหยังทางนี้ก็ว่าทางนี้ก็ว่าอ้ายมึงทางนี้ก็ว่าทางนั้นก็ว่าเอี้ยมึงสรุปแล้วผู้ใดอ้ายกูเอี้ยกูจังซี่นะ
กูบ่มีเหี้ยกับไอ้
เอาเวลาเถียงกันไหม มึงไปบอกมันดูจังซี่ไหม
มึงอย่าเอาเรื่องจริงมาเล่า
บอก บอกว่าจังได มันน่ะนะเข้าใจแต่มันเองไม่สีจักกูสิว่าจังได สรุปสุดท้ายแล้ว ต่างคนต่างเมื่อพ่อตามือต่อมาบัดนี้ขี่รถน้ำกันมาเฮ็ดงานว่ามีรถคันเดียวผัวกับเมียขี่รถมาน้ำกัน ข่อยบัดนี้เฮาตั้งแต่บ่ทันได้ออกบ้านหางข่อยโป่งออกโป่งออก
น้ำตากูแตก
เวลาเวลาดีกันมาสั่นตำบักหุ่งกับบ่เอิ้นกูสิแตก ย่ามผิดกันมาสั่น ไข่ต้มเนี่ย สลัดผักเนี่ยกูได้กินจนอิ่มแองแป้งเพราะจะถือกันเปียกไข่กูบ่ได้เลียติ
ว่าถ้าผิดกันผู้หนึ่งยังเขาข้างหลังผู้หนึ่งยังเขาข้างหน้า
เอาอีหลี เมียแซ่บๆข่อยได้กินน้ำเจียวเบิด แต่ว่าพ่อมุเจ้าถือกันเปียกไข่เขาก็บ่ได้เลียคิดเบิ่งยายแต่ขนาดหนังยางเจ้าก็เก็บถิ่มบ่จงไว้ข่อยมัดผมจักเม็ด
นี่สิแม่น้ำตากูแตกมึงเอาเรื่องจริงว่าบอกอีปอบ
มันอีหลีเด้
น้ำตากูแตก
เพราะจะถือกันมาสั่นข่อยแกล้งหางแดกๆใส่รถพัดอยู่บริษัทตะกี้
เทอาหารหมาลงกิน
เออเทอาหารมาใส่ปากให้ข่อยโลด อีหลีเด้เวลาผิดกันเนี่ยอุ้ย เป็นสิล่ะเจ้า
กูสร้างกูสร้างอีหามึง
และเอาสิ
เอาเต้
ข่อยแม่นตาบ่มันกดไปว่าซั่นดอก
เดี๋ยว เงาเรื่องจริงกูบอกอีปอบมึง
ขอบคุณครับหนึ่งคลิป มาสามสองหนึ่งเคียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
สวัสดีครับคุณมัตติกา
สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณไม่ได้นัดดิฉันเลยนะ
อ่าเราเป็นคนมีมารยาทไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมดิฉันขออภัยเมื่อกี้พูดกันเรื่องขำขันก่อนน้ำตามันไหลคุณผู้ชม
ซึ้งใช่ไหมฮะ ก็จริงๆผมก็พูดจริงๆเวลาเจ้าผิดกันกับผัวนะ
จะบอกเด้อ เอาอีกแล้ว
คอยนี่ เป็นที่หนึ่งเป็นที่พึ่งของทั้งสองทั้งฝ่ายผัวฝ่ายเมียผู้นั้นก็ว่าไอ้ข่อยผู้นี้ก็ว่าเอี้ยข่อย สรุปสุดท้ายแล้วพอเวลาถือกันปั๊บข่อยยืนอยู่บริษัทนี่ข่อยแกล้งหางแกล้งขาแล้วมึงเจ้าขี่รถมอไซค์มานำกันถือกันตั้งหึงแต่เด้
เออ